สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Channel ดูแล้วฟิต มี 6 วิธีเอาตัวรอดช่วงโควิด ถ้าไม่อยากฉีดวัคซีนจะทำยังไง มาฝากเพื่อนๆค่ะ ซึ่งวิธีนี้สามารถใช้ได้กับทุกวิกฤตที่จะเข้ามาของชีวิตเลยนะคะ แล้วแต่เราจะนำไปประยุกต์ใช้ค่ะ วิธีที่ 1 เตรียมเงินสำรองเลี้ยงชีพ 1 ปี 2 ไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนหรือพบปะผู้คน หางาน Work from Home ทำ สร้างเพจต่างๆ มีความรู้ความสามารถอะไรก็นำมาสร้างคอร์ส เปิดคอร์สออนไลน์ แล้วฝึกทำการตลาดค่ะ หรือจะทำเป็นหนังสือเสียง อีบุ๊ก ก็ได้นะคะ 3. ประหยัด ทำอาหารทานเอง เรียนรู้การถนอมอาหาร ทำอาหารสุขภาพ ปลูกผัก รักสุขภาพ ออกกำลังกาย 4. เพิ่มบุญง่ายๆด้วยการดูแลสภาพจิตใจ ไม่ให้คิดมาก ฟุ้งซ่าน คิดแต่สิ่งที่ดีๆ ขอบคุณในสิ่งที่เรามีบ่อยๆ เป็นการฝึกสมาธิ แผ่เมตตาจิตให้กับตัวเอง 5. หางานอดิเรกที่อยากจะทำเพิ่มเติม ค้นหาตัวเองว่าชอบอะไรแล้วฝึกทักษะนั้นเพิ่ม ด้วยการหาข้อมูลและฝึกฝน เพราะในยุคปัจจุบันการทำงานหน้าเดียวถือว่ามีความเสี่ยง เราจำเป็นต้องฝึก skill ทักษะอื่นๆเพิ่มด้วย และวิธีสุดท้าย 6 คือการทำประกันค่ะ เราเชื่อว่าไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรจะผ่านเข้ามา คนที่ยืนหยัดอยู่ได้นั้น คือคนที่ไม่ประมาท มีสติในการใช้ชีวิต ฝึกเตรียมความพร้อมให้เป็นนิสัย ฝึกความพร้อมบริหารจัดการรับมือกับความเสี่ยงค่ะ นั่นก็คือการอย่าละเลยการทำประกัน ซึ่งมีให้เลือกหลายรูปแบบ เช่น คนที่ว่างงานเป็นฟรีแลนซ์ก็ทำมาตรา 40 ได้นะคะ ประกันแบบสะสมทรัพย์ ที่เบี้ยไม่แพงมากเพื่อจะได้มีเงินก้อนตามช่วงอายุ นับว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่คนที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางควรทำ ส่วนถ้าใครมีรายได้มากก็อาจเจียดแบ่งไปลงทุนอื่นๆ เช่น ออมทอง ลงทุนอสังหา หุ้นต่างๆ เป็นต้น ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดสนใจทำประกันออนไลน์ หรืออยากให้สอนทำคอร์สออนไลน์ ติดต่อเราที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ